มิ้งศวภัทรตอบแซบหลังถูกถามไม่ไปดูคอนเสิร์ต Nine by Nine เหรอ แฮชแท็ก มิ้งโป๊ะแตก แฮชแท็กดังชั่วข้ามคืน ก็เรียกว่านะคะกลับมาเป็นประเด็นในโลกออนไลน์อีกครั้งค่ะสำหรับมิ้งศวภัทรนะคะ อดีตแฟนสาวของกัปตันชลธรค่ะ ที่ถูกชาวเน็ตนะคะแฉจนหมดไส้หมดพุง จนได้รับฉายาพร้อมกับติดแฮชแท็กสุดเปรี้ยงให้เธอว่า มิ้งโป๊ะแตกค่ะ ต้องบอกว่าเรื่องราวดังกล่าวนะคะ ได้ถูกเคลียร์กันไปเป็นที่เรียบร้อยผ่านสื่อต่างๆไปแล้วนะคะ แต่ดูเหมือนว่าแฮชแท็กมิ้งโป๊ะแตกเนี่ยจะฟื้นคืนชีพกลับมาติดเทรนด์โลก Twitter อีกครั้งนะคะ หลังจากที่มิ้งศวพรและก็เพื่อนสาวค่ะ ได้ไลฟ์ตอบคำถามนะคะ กับทุกคนผ่าน Instagram ค่ะ ซึ่งระหว่างที่กำลังไลฟ์อยู่นั้นนะคะ ก็มีชาวเน็ตค่ะ เข้ามาถามถึงคอนเสิร์ต Nine by Nine นะคะ ที่มีกัปตันชลธรค่ะ เป็นหนึ่งในสมาชิกด้วย โดยมีการถามไปว่าไม่ไปดูคอนเสิร์ตดังกล่าวเหรอ ปรากฏว่านะคะ สาวมิ้งค่ะ ก็ได้ตอบกลับไปด้วยประโยคสุดแซ่บที่ว่า ไปดูทำเอี้ยอะไรวะ ไปดูทำบ้าอะไร บ้าเหรอ จากนั้นนะคะ เพื่อนที่นั่งอยู่ข้างๆค่ะ ก็ได้เข้ามาสมทบนะคะ ถามว่า ถามกวนทีนะคะ จากนั้นมิ้งก็ได้ปิดท้ายว่าจะอ้วกค่ะ เท่านั้นแหละค่ะ ก็มิ้งก็กลับมาอีกแล้วนะคะ ก็ล่าสุดค่ะ สาวมิ้งก็ได้พิมพ์ตอบคอมเมนต์ชาวเน็ตนะคะ ผ่าน Instagram ค่ะ เป็นการตอบแบบตรงๆด้วยเช่นเดียวกันค่ะ ก็ไปดูกันเลยนะคะ ด่าใครอ่ะ ด่าตรงไหน แค่บอกว่าจะไปดูทำเอี้ยอะไร ก็จริงอ่ะ ไม่มีเหตุผลที่ต้องไปดู ไม่ได้ชื่นชอบ ไม่ได้เป็น เอฟ ซี เนอะ ตอบไม่เป็นอ่ะ นี่ตอบซอฟต์มากสุดละ ถ้าเทียบกับปากปกติของเรา แหม เรียกว่าเธอก็กลับมาตอบแซบนะคะ แล้วก็ยังบอกอีกด้วยนะคะว่าคนที่ถามเรื่องส่วนตัวของคนอื่นแบบไม่มีมารยาทนี่เรียกว่ามีจิตสำนึกมากเลยเนอะ และยังบอกอีกด้วยนะคะว่าก็ปากแบบนี้อยู่แล้วอ่ะ ถ้าเพิ่งเคยตามแล้วไม่รู้อะไรก็ไม่ต้องพูดมากก็ได้นะ ก็เป็นคนแบบนี้อ่ะ ไม่พอใจก็ไม่ต้องมาดูมาตาม เป็นคนปากแบบนี้นะคะ แหม ก็เรียกว่าแรงชัดจัดเต็มค่ะ ก็เอาข้อมูลมาฝากกันนะคะ ก็ขอขอบคุณค่ะ ข้อมูลจากสนุก ดอทคอม ค่ะ เรียกว่านะคะ เธอก็กลับมานะคะ แรงเหมือนเดิมค่ะ แถมนะคะ ยังติด แฮชแท็ก ของโลกออนไลน์อีกด้วยค่ะ ว่ามิ้งโป๊ะแตกนะคะ ดังชั่วข้ามคืนอีกแล้วจริงๆค่ะ ก็ยังไงนะคะ ก่อนจบคลิปค่ะ อย่าลืมนะคะ กดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งช่องเราเอาไว้นะคะ จะได้ไม่พลาดข้อมูลข่าวสารใหม่ๆค่ะ แล้วมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้า